สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลัมนะครับ ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่อง YouTube ของผมเนี่ยคงเคยเห็นคลิปกินวิตามินของผมอย่างแน่นอนนะฮะ หลายคนอาจจะรู้ด้วยว่าผมเนี่ยศึกษาเรื่องของการกินวิตามินในเชิงลึกเลยมาหลายปีแล้ว จนได้มีโอกาสนะครับมาศึกษานี่นี่ตัวนี้เลย Boom Gluta Shots นะครับผมพอรู้เรื่องของรายละเอียดของสารสกัดต่างๆเนี่ยเรายิ่งรู้สึกมั่นใจ อันดับแรกเลยก็คือตัวกลูตาไทโอนนะครับที่ทาง Boom Gluta Shots เขาใช้เนี่ยได้รับรางวัลครับรางวัลการันตีจากงาน Seoul International ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ รวมถึงสารสกัดพรีเมียมอีก ยี่สิบ กว่าชนิดนะครับ อันนี้เรียกว่าทำให้มันปังมากๆ รู้สึกได้ว่าทานแล้วเนี่ยเห็นผลตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผมมากๆเลย ยิ่งช่วงนี้เนี่ยโอ้ทั้งวิ่ง ทั้งออกไปปั่นจักรยาน แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟอีก กิจกรรม outdoor ตากแดดทั้งหมดอย่างเงี้ยคุณต้องมีตัวช่วย แล้วที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบพวกเรามากๆก็คือเรื่องของความสะดวกในการรับประทานนะครับคือจริงๆแล้วเข้ามาในรูปแบบของผงพร้อมรับประทานได้เลย ไม่ต้องทานกับน้ำหรืออะไรให้วุ่นวายครับ ทานโชว์ซะเลย รสชาติดีด้วย ยังไงผมแนะนำเลยครับสำหรับ Boom Gluta Shots ใครสนใจนะครับ อยากจะมีประสบการณ์ดีๆแบบโดมนะครับ ติดต่อซื้อได้เลยครับ จากตัวแทน Boom Gluta Shots ทาง The Icon Group ทั่วประเทศครับผม Boom Gluta Shots กลูต้านี้ที่โดมเลือกครับ